สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มากับเว็บ kmm-th.com กันอีกแล้วนะฮะเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะเว็บนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะว่าช่วงนี้นะฮะฮอตฮิตมากๆนะครับผมเพราะว่ามีตัวโปรแกรมเข้ามาใหม่เยอะมากเลยนะฮะวันนี้นะผมก็จะมาลองใช้โปรแกรมปั้มไลค์ตัวใหม่ดูนะผมว่ามันปั๊มไวขึ้นขนาดไหนนะฮะ ก็นะผมขั้นตอนแรกเลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีสมาชิกนะสามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมตรงคำว่าสมัครสมาชิกนะสมัครฟรีนะครับผมสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วผมก็ขออนุญาตเข้ารหัสผมเลยละกันนะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เราเลือกบริการนะเราจะเลือกบริการอะไรเราก็เลือกกันได้เลยนะครับผม ก็อย่างเช่นนะผมก็จะเลือกเป็นบริการแนะนำอันนี้นะฮะ ก็ตัวบริการแนะนำตัวนี้นะฮะก็คือมันจะเป็นบริการแนะนำราคาถูกที่สุดนะฮะ ก็เป็นบริการที่ดีที่สุดของตัวเว็บนี้เลยนะผมเพราะว่าราคาถูกจริงๆนะฮะแล้วเราก็จะเลือกเป็นถูกใจ Facebook อันแรกนี่เหมือนกันเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะฮะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะเอามาใช้ในการ ปั๊มนะฮะก็ต้องไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับผม ก็จะเอาเป็นโพสต์ที่ผม โพสต์ใหม่เลยละกันนะฮะ ก็จะใช้เป็นแบบรูปภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับผมได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเช็คอินหรืออะไรก็ตามนะใส่ได้หมดเลยนะผมแท็กถึกอย่างนี้นะฮะ ก็ผมจะเลือกอันนี้ละกันนะผม โพสไปเลยฮะ ขั้นตอนต่อไปนะผมให้เรามาที่จุด3จุดนะครับผมตรงของโพสต์ของเรานะแล้วก็มาแก้ไขความเป็นส่วนตัวนะเช็คให้เป็นสาธารณะก่อนนะผมถ้ายังไม่เป็นสาธารณะจะไม่สามารถปั๊มได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังกันไว้เลยนะ หลังจากที่ดูแล้วนะว่าโพสต์ของเราเป็นสาธารณะแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์นะครับผมตรงจุด3จุดเหมือนเดิมนะฮะกดคัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับผมแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องลิงก์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกปริมาณได้เลยนะผมก็จะเลือกสักประมาณ นี่เลยละกันนะ300นะผม300ไลค์นะ14 บาทเท่านั้นเองนะผมก็กดสั่งซื้อไปเลยนะฮะ หลังจากที่เราสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมมันจะขึ้นหน้านี้นะให้เราไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะผมไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะเพื่อเช็คสถานะนะครับผมของตัวไลค์ที่เราซื้อไปนะตอนนี้ก็คือรอดำเนินการอยู่นะอันนี้ก็ต้องรอกันสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็รอมันก็จะค่อยๆไหลเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เติมเงินไม่เป็นนะครับผมให้มาตรงขีด3ขีดด้านบนขวานี่นะผมมาที่คำว่าเติมเงินนะ หลังจากนั้นก็มาเลือกตัว ช่องทางการเติมได้เลยนะครับผมก็จะมีอยู่3ช่องทางนะมีสแกน QR code กับ True Money Wallet บัตรเดบิตนะฮะ ก็เลือกได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นแนะนำเพื่อนนะอันนี้ก็สามารถคัดลอกลิงก์ของตัวเองนะครับผมมาให้เพื่อนใช้โปรแกรมเดียวกันนะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับผม หลังจากนั้นนะเราก็มาดูที่ประวัติกันอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับผมรอดำเนินการอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรครับผมสลับไปสลับมาได้นะมาลองดูในเฟซดูก่อนก็ได้นะครับผม ก็ต้องรอกันสักพักหนึ่งนะฮะ ก็หลังจากรอกันได้สักพักหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้นะผมไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ค่อยๆไหลขึ้นมาเลยนะผมตอนนี้มาแล้วนะ182ไลค์นะฮะ ก็ตัวของ โปรแกรมนะผมก็จะค่อยๆรันตัวยอดไลค์ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็รอไม่นานเลยนะผมสำหรับเว็บนี้นะถือว่าเป็นเว็บที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากจะใช้โปรแกรมนะผมลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะก็อย่าลืมเข้าไปลองใช้โปรแกรมกันดูได้แล้วผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ